กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ คลิปนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมสิมาเปิดนักเตะนะครับทุกคนแล้วกาผมสิไปลงแรงอีกับบ่ได้ลงแรงมานานแสนนานนะครับเออกูบ่ได้เล่นเกมนี่เลยนะครับทุกคนกะรู้สึกว่านักเตะมันสิมาใหม่นะครับก็คือปีเตอร์สไมเคิลอีหยังหันแหมเออจักว่ามันสิได้บ่บูนี่สามร้อยทองนะครับทุกคนแล้วกาใครได้แล้วก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับว่าเสียทองไปเท่าใดนะครับแล้วก็เออเติมไปจักบาทนะเออ เม่นมาเบิ่งนะครับว่ามันได้กันไปนะเอ้ยพรีเมียร์ลีกว่ะ เอาโอ้โหสามดาวจบแล้วทุกคน กะโทษทีนะครับที่ผมหายไปนานนะครับกะบ่ฮู้นะครับว่าสิมี เอฟ ซี รอเบิ่งอยู่หรือเปล่านะเอ๊ะกะโทษทีอีหลีนะครับที่หายไปนานนะเออมันเบื่ออีหลีนะครับมันเบื่อนายแหมเออ เอ ไอ แม่งกากากโพดเล่นบ่ม่วนครับผมเลยไปเล่นเกมอีหยังว่า พับจี ใส่กรอกแหม แต่ว่าผมกะสิมาเล่นเปดคือเก่าเด้อ่ะโอเคนะครับไปรอบที่สองนะครับ กะหวังว่าสิได้นะครับทุกคน อ่ะ ปีเตอร์สไมเคิลอีหยังคะนะขอแน่ เออ พรีเมียร์ลีกนะครับมาพรีเมียร์ลีกเอ้ยมาวะกี่ดาวกี่ดาวโอ้โหสามดาวมันจบเลยทุกคน โอ้โหบ่มาวะ <laughs> บ่มีปัญญาเติมนะเออแม่งสามร้อยท้องก็เฟียวได้เออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาเออซ้ำนั่นแหละครับจบเออ โอเคนะครับมาเบิ่งหนึ่งร้อยท้องสุดท้ายนะครับขอแน่ถอเออเซอร์ไพรส์เนี่ยหนึ่งร้อยท้องสุดท้ายเนี่ยปีเตอร์สไมเคิลแตกออกมาดิเอาสโคก็ได้นะทุกคนแต่ว่าสโคเหมือนจะมีเออยังบ่มีนี่หว่าไอดีนี่นะครับทุกคนเอาไปปีเตอร์สไมเคิลอังกฤษดิ เอ้ยอังกฤษว่ะสามดาววะโอ้โหสามดาวว่ะทุกคนสามดาวเนี่ยมันบ่ได้ครับมันต้องหาดาวนะเอ๊ะสร้างแม่งโหลดนะครับทุกคนงั้นกลับไปเบิ้งไอดีต่อไปกันเลยนะครับไอดีนี่ผมสิมารีวิวนะครับทุกคน ก็คือผมสิมารีวิวนะครับทุกคนก็คือ ไอ ดี เนี่ยเออใครที่กำลังมองหางบหกร้อยห้าสิบบาทนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี นี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแต่ละจุดเลยนะครับว่ามันมีอย่างน่าสนใจกันแน่นะครับใน ไอ ดี นี่นะ ก็บอกเลยนะครับว่าโคตรคุ้มเลยนะหกร้อยห้าสิบบาทนะครับได้ จี พี หาล้านเกือบหกล้านนะครับราคาไอคอนนะครับยี่สิบเอ็ดไอคอนนะครับแม่งโคตรคุ้มเลยดาวิดแบงค์แฮมก็มีนะครับเออเจอดากก็มีเด้อเจอดากไหม ราคาเบิ้งรีวิวจบนะครับเดี๋ยวผมเสียไปลงแหล่งนะครับว่ามันสีโหดซ้ำใดนะเออไอดีแบบงบหกร้อยนะเออมันสีโหดซ้ำใดว่าเออนักเตะตัวสำรองก็มีประมาณนี้นะ อ่ะประมาณนี้ละกันครับเดี๋ยวเป็นโลกครับลูกรักของผมเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาลงเด้ ไอดีนี่นะครับส่วนมากจะมีตำนานนะครับตำนานนะครับทุกคนเออใครอยากได้สายตำนานกะเออจัดไปเลยครับหกร้อยห้าสิบบาทคุ้มแน่นอนนะครับยี่สิบเอ็ดไอคอนเด้อราคาบอกเลยนะครับว่าบ่ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งอีอย่างบางสิ่งเด้อ บอกเลยนะครับทุกคนต้องลองแบบเออว้าวแม่งโคตรคุ้มเลย คุ้มเฮี้ยๆเออ เออ คุ้มอ่ะคุ้มแบบคุ้มเฮี้ยๆนะครับทุกคนรู้จักไหมเออบอกเลยนะครับว่านักเตะทั้งเบิร์ดเนี่ยผมบ่ได้อัพเลยนะครับทุกคน เออบ่ได้อัพจักโตเลยนะครับทุกคนอยากอัพสไตล์ใดก็ไปอัพเลยนะครับนี่แหละที่ผมให้เบิ้งอ่ะเบิ้งให้ตามตาแตกเลยเด้อหนึ่งร้อยแปดสิบสามอย่างว่าตัวนะครับที่เขาเอาไปอัพนักเตะแหม ผู้ใดอยากอัพตัวใดก็อัพเล่นได้เลยเออมีโคตรหลายเลยนะครับทุกคนเออประมาณนี้ละกันเด้อแล้วก็การ์ดต่อสัญญานะครับมีแค่สิบนะครับทุกคนเออประมาณนั้นละกันเด้อ ครับประมาณนี้เด้อ ใครอยากได้ก็คือเก้าครับทักเข้ามาในเพจผมได้เลยนะครับก็มีหลายราคานะครับแล้วก็ผ่อนได้ผมเด้อ โอเคครับมันมันแขวแหมทุกคนเออมาเบิ่งสักตาดิลองแรงเนี่ยเออมันสิโหดซ้ำใดว่านักเตะก็บ่ได้อัพเด้อทุกคนเออมาครับ เอายังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับส่งมาจังหวะนี้เอา คาฟูครับคาฟูขอเปิดดิเปิดเปิดมาจังหวะนี้โรนัลโดโอ้โหบ่ฮอดว่ะจังหวะนี้แต่ว่าจังไดโอ้โหยังได้ยิงอยู่ <laughs> โอ้โหมึงยิงห่าอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โห ไปครับจังหวะนี้บ่ต้องจมดูครับส่งมาจังหวะนี้จังไหนแล้วจังหวะนี้โอ้โหบ่ได้วะ แต่ว่ายังไงครับส่งมาจังหวะนี้เขามาแล้วครับเขาสีสวนแล้ว ส่งมาเบนเซม่าแทงจังหวะนี้เจเจเจเนตเวดเจเนตเวดยิงจังหวะนี้โอ้โหแม่งเกือบเขา ห้าขวางเอ้ยไปครับไปครับเข้าสีสวนแล้วบัดเนี่ย อ่ะโรมาริโอหรือเปล่าครับจังหวะนี้อ่ะโอเคยังได้อยู่จังหวะนี้เอาเซฟโจนนะดิไปครับหลุดหลุดหลุดเป็นทุ่งแบบนี้คันบ่เขากูกะขายทิ้งครับคันบ่เขากูกะขายทิ้งแม่งหลุดขนาดนี้นะครับโอ้โห โรมาริโอโคตรโกงเลยบักตัวนี้นะครับเออโกงเฮี้ย เอาจังไดล่ะบัดนี้ครับเขาได้ทุ่มนะครับทุกคน เอาส่งมายังไงครับเมสซี่จังหวะนี้ส่งมาจังหวะนี้เบนเซม่าเอาหลุดจังหวะนี้กับเซตแล้วมึงหูจักว่าโซคัมเบลไหม โซคัมเบลนะเว้ยก้อนหินเดินได้ไหม ปูโยครับส่งมาจังหวะนี้เอา เอาชิมหายเหรอมันส่งอหย่างของมันเอาจังหวะนี้เอา ยังไงครับโมดิสส่งมาจังหวะนี้เบนเซม่ายังไงอ่ะโอเคเขาได้ปะโอ้โหบ่ได้ปะ แต่ว่าจังไดครับจังหวะนี้โมดิสยิงจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่ามันโดนบ่เต็มตีนนะ โดนไม่เต็มตีนครับทุกคน ไปครับเฮากาสิมาแบบเร็วๆนะเด้อทุกคนมาเบิ่งกันเครื่องหลังนะครับอ่ะ ไปครับยังไงเขาได้เคลียร์บอลครับส่งมาจังหวะนี้ยังไงอาโนส่งมาจังหวะนี้เอาเมสซี่ครับ ส่งมาเจเนตเวดครับส่งมาเมสซี่เอ้ยมันบ่แมนเมสซี่ว่ะแมนบ่ แมนโมดีหรือเมสซี่วะตัวหนังสือมันก็อ่านยากสายตาบ่ดีเด้อบัดนี้ขออภัยแน่เด้อทุกคนไปครับจังหวะนี้เขาสวนครับจังหวะนี้เอาโรมาริโอหลุดขนาดนี้เอา เอาหลุดเป็นทุ่งแบบนี้มึงสีเขาบ่มึงสีเขาบ่โอ้โหแม่งหาซ่องดีว่ะ สองหน่วยล่ะครับแม่งแบบแบบหลุดอะหลุดแล้วหลุดเลยอะเออหาซ่องแม่งดีเกินโอ้โห บอกเลยนะครับว่าบ่จัดบ่ได้นะครับนักเตะตัวนี้นะเออ ราคาใครอยากได้ไอดีก็คือเก้าครับทักเข้าไปในเพจผมได้เลยนะครับมีหลักร้อยจนหลักพันนะเออ อยากผ่อนกับผ่อนได้นะครับทุกคนใครอยากผ่อนราคาใดก็มาผ่อนกับผมได้เด้ออ่ะแต่ว่าจังหวะนี้อ่ะโอเคเฮายังได้นะ ส่งมาจังหวะนี้โดลานินโยนะครับโอเคไปจังหวะนี้โอ้โหแม่งสิ่งบ่ได้ว่ะถ้าชิงได้แม่งโคตรโกงเลยเออบอกเลยนะครับว่าจังหวะเมื่อกี้นะรุดเดียวได้เลยนะ แต่ว่าจังใดครับจังหวะนี้เอา ขอขอยกมาหนึ่งที่โอ้โหแม่งติดว่ะทุกคนอ่ะโอเคว่าเป็นหยังได้ เออทุกคนปีเตอร์สไมเคิลมันเก่งบ่ครับทุกคนอ่ะบ่เคยได้เล่นนะครับทุกคนกะเออมันเหนียวบ่ <laughs> มันสู่ปีเตอร์เซกได้บ่เออ มันมีปัญญาเติมนะครับเออ ก็เลยบ่ได้โจกนะครับทุกคนเออ มีแค่สามร้อยอะที่ผมเปิดต้นคลิปนะครับทุกคนเออบ่ฮู้นะครับว่ามันจะเก่งบ่เก่งนะครับ เอาแต่ว่าจังใดครับจังหวะนี้ เอาเบนเซม่าไปโอ้โหเบนเซม่ามันแข็งว่ะเอาจังใดยิ่งโอ้โหเบนเซม่ามึงมึงบ้าหรือเปล่ามึงปั่นโอ้เอาแต่ว่าจังหวะนี้เอา เบนเซม่าโอ้โหหามเอ้ย อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างมากนะครับพอหอมหอมปากหอมคอนะเออสำนักแหละนะครับทุกคนใครสนใจก็คือเก้าครับทักเข้ามาในเพจผมได้เลยนะครับทุกคนอ่าแต่ว่าจังหวะนี้เอา ลุดลุดจังหวะนี้ โอ้โหขอยิงหน่อยครับยิงคนเดียวสามหน่วยครับทุกคนอ่ะบ่มีอย่างมากนะครับใครสนใจก็ทักเข้าไปในเพจผมได้คือเก่าเด้อทุกคนกะมีหลักร้อยจนหลักพันเด้อกะคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับเออไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ